สวัสดีครับ พบกับพิซซ่ารีวิวหนังนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง Lilo and Stitch Lilo and Stitch เป็นการ์ตูนที่ฉายออกมาเมื่อปี 2002 มันผ่านมาเกือบ 20 ปีเลยนะคุณ รุ่นเด็กหนวดอย่างผมแบบซาบซึ้งในการดู Lilo and Stitch ในวัยการ์ตูน แล้วพอมาเห็นใน Live Action ที่เป็นแบบคนแสดงจริงๆ แล้วก็มี CG ของ Stitch ที่ดูน่ารักน่ารัก ซุกซน ถามหาว่าชีวิตคืออะไร ครอบครัวคืออะไร มันอาจจะดูเรียบง่าย แต่มันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ชีวิตคนเราคำว่าครอบครัวคืออะไร เราก็ยังพยายามหากันอยู่เลย มันก็เลยมีความน่าสนุกในตัวของมันเอง แม้ว่าจะดีหรือร้าย เราก็จะอยู่ด้วยกัน นี่คือคอนเซปต์ของ Lilo and Stitch ครับ เราจะมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ทีนี้ใน Live Action ของ Lilo and Stitch ผมคิดว่าเรื่องกราฟิกอะไรพวกนี้ ผมว่าผมไม่ติดเลย มันไม่มีส่วนไหนที่เรียกว่าลอย ลอยเลย มันคือแบบดูแล้วมันน่ารัก น่ารัก ดูแล้วมันแบบปุกปุ้ยน่ารัก แต่มีแฝงด้วยความซุกซนด้วยอารมณ์ของ Stitch อยู่แล้ว มันจะมีความซุกซนของตัวมันเอง และนักแสดงที่เป็นคนเขาแสดงดีมาก แล้วบ่งบอกถึงอารมณ์ว่ามี Stitch อยู่ตรงนั้นจริงๆ ทำให้ผมรู้สึกว่า เขาแสดงดีมาก ทำให้รู้สึกว่ามี Stitch ที่เป็น CG อยู่ตรงนั้นจริงๆ คือเหมือนมี Stitch ตัวจริงๆเลย กำลังวิ่งไปวิ่งมา มันเป็นการ์ตูนแบบดูได้สบายๆ ให้เด็กดูอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันก็จะมีความซุกซนในรูปแบบของ Stitch แต่ก็จะมีการสอนตบท้ายว่าครอบครัวต้องเป็นยังไง พอ Stitch เริ่มทำตัวดีขึ้น หลังจากที่แบบทำตัวแสบๆ ทำตัวซุกซนมา ก็เริ่มแบบทำตัวดีขึ้นกับครอบครัวนี้ พอถึงเวลาที่ต้องจากครอบครัวนี้ไป มันทำให้พวกเรารู้สึกว่ามันแบบ มันเสียน้ำตา <laughs> ใช่ มันเสียน้ำตากับฉากแบบที่แบบ Stitch กำลังจะเดินขึ้นเครื่องไปก็จะจากครอบครัวนี้ไป ใช่ ผมคิดว่าไม่แปลกเลยที่แบบว่าอายุเด็กหนวด อายุมากแล้ว 20 กว่าๆจะมานั่งร้องไห้กับซีนเนี้ย มันทำให้รู้สึกแบบ มันก็ผมก็เข้าใจความรู้สึกนั้นเลย เพราะผมก็รู้สึกแบบรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่ามันทำให้รู้สึกว่า iconic นะ มันมีตัวหนึ่งที่เป็นเอเลี่ยนที่ชื่อพริกกี้ ใช่ครับ ชื่อตัวพริกกี้ตัวเนี้ย มันเป็นประเด็นคือว่าพริกกี้ในการ์ตูนอ่ะ มันมีแบบว่าการแต่งเป็นผู้หญิง ถ้าทำไมไม่แต่งเป็นผู้หญิงเหมือนเดิม คุณกำลังจะเหยียดหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ มันก็เลยมีดราม่าเรื่องนี้ขึ้นมาว่า ดิสนีย์เนี่ย เขาทำไมถึงเปลี่ยนจากพิกลี่ที่ในการ์ตูน แต่งตัวเป็นผู้หญิงมาปลอมตัวเพื่อมาจับ stitch กลับไปยัง อวกาศอะไรประมาณนี้ เปลี่ยนบทตรงนี้ให้กลายเป็นผู้ชาย พวกนี้เขาเลยเกิดดราม่าขึ้นมาพอสมควรครับ แต่ว่า ผู้กำกับเขาพยายาม มากๆ เขาพยายามมากๆที่จะให้พิกลี่แต่งเป็นผู้หญิง ตามที่สเต็ปการ์ตูนที่เขามี แต่เผอิญว่า เขาส่งเรื่องไปแล้วมันไม่ผ่าน มันก็เลย ถูกตีกลับมาแล้วก็กลับมาเป็นรูปแบบนี้ก็คือต้องยอมพิกลี่กับจัมบ้าเป็นผู้ชายทั้งคู่ อะไรประมาณนี้ครับใช่แล้ว มันก็เลยจะไม่มีโมเมนต์ตลกๆที่พิกลี่แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วแบบเป็นแฟนของจัมบ้านะ มันก็จะตัดฉากตลกๆนั้นออกไป แต่ว่ามันก็ยังมีฉากตลกๆอย่างอื่นที่แบบว่าอ่องอ่องต้องต้องของเอเลี่ยนสองตัวนี้อยู่ เนี่ยตัวพี่สาวของ lilo เนี่ย ก็มีงานทำต้องดูแล lilo ให้ได้ เพราะว่า lilo กับพี่สาวไม่มีพ่อแม่ ทั้งสองคน ซึ่งการที่พี่สาวต้องรับเลี้ยงได้ รับเลี้ยง lilo ได้ คือต้องมีฐานะ แล้วก็ต้องมีอาชีพ มันก็เลยมีผลต่อเนื้อเรื่องนี้อย่างมาก ซึ่งในการ์ตูนมันไม่มีครับ เพราะมันจะเจาะจงทางด้านของเด็ก แต่ว่าพอใน Live Action มันเริ่มหนักแน่นขึ้นทำให้เรารู้สึกว่า Live Action เนี่ยมันจริงจังมากขึ้นนะ บางฉาก มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมในการที่ ทำมาเป็น Live Action อ่ะ ผมก็ต้องเข้าใจด้วย เพราะบางฉากในการ์ตูนอ่ะมันสนุก แต่บางฉากในการ์ตูนใน Live Action อ่ะมันดูว่ามันแบบมันจะเวอร์เวอร์มันจะอื่นๆนิดนึง พอจะเข้าใจครับ โอเคครับสำหรับผมรีวิว Lilo and Stitch นะครับ เรื่องนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าดีมาก พิซซ่ารีวิวขอจบเพียงกันเท่านี้นะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย